คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่องไรอันคิงนะครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงนะครับนะ กับภารกิจพิชิตแสนของเรานั่นเองนะครับตอนนี้ก็มาถึง EP ที่3กันแล้วนะครับภาค3 EP ที่3นั่นเองนะครับนะก็มาต่อกันเลยนะครับรอบก่อนสาวถ้ำนะครับทุกคนจบไปที่ 48,800 นะครับนะก็ EP ที่3นะก็มาอยู่กับ Lucky Neko นะครับหรือว่า Neko นำโชคนั่นเองนะครับทุกคนก่อนเข้าเริ่มเกมนะครับก็ช่วยกันกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไปเราไปลุย EP ที่3กันเลยดีกว่านะครับจะไปจบกันที่เท่าไหร่แต่ไปดูกันนะครับ ไป อ่ะโอเคครับทุกคนมาอยู่ที่หน้าเกมกันแล้วนะครับนะก็เหมือนเดิมครับทุกคนรอบนี้ผมขอเป็น200แล้วกัน จะได้ ถึงแสนเร็วๆนะครับ <laughs> ผมขอซื้อเหมือนเดิมนะครับทุกคนเพื่อความรวดเร็วนั่นเองนะครับ มาครับ scatter 4ตัวทุกคน10หมุนนั่นเองนะครับ ไปรอบนี้เป็น200นะเว้ย2เกมแรกนะ bet 100รอบนี้ผมมา bet 200เลย เผื่อว่ามันจะจบใน Lucky Neko นะครับ <laughs> เฮ้ยมันไม่จ่ายวะเอ้ยมาเลยเว้ยบทปุ๊บมาว่ะ 3,800 ไป แล้วก็อีก 3,100 ไป 60 ไปมา 360 7,380 ทุกคน ไปกันต่ออีก5รอบ ตัวโคโลน้อยอยู่นะครับอุ้ยซูชิมาว่า 1,440 ไปครับ เคเทล2หน่อย เฮ้ยเคเทล2ไม่มาให้ ไปครับทุกคน อย่าลืมนะฮะโหลดซื้อไป 15,000 นะ <laughs> อุ้ย 4,060 เคซูชิแถวแรกได้โอ้ ไม่ใช่ซูชิทุกคนข้าวปั้นใช่ไหมเขาเรียกซูชิหน้าแซลมอนอ่ะ อีกหนึ่งรอบสุดท้ายหนึ่งรอบครับทุกคน สุดท้ายครับว่าไง โอ้ ไม่ให้แต่ให้ตัวคูณนะ 13,000นะแต่ขาดทุนนะครับ 13,000ทุกคนแต่เราขาดทุนไป 2,000 นะครับเราซื้อไป 15,000นะครับ มาเราจัดอีกทุกคน อีก 15,000นะครับ เราจัดนะจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะครับกับไรอันคิงนะ นะเล่นใหญ่ใจต้องนิ่งนะครับทุกคนใจถึงก็ต้องใจนิ่งๆนะครับ เก็บตัวคูณมาก่อน8คูณ8ไปแล้ว คูณ10ครับทุกคนเก็บตัวคูณก็จ่ายให้บ้างก็ดีนะ <laughs> เอมาครับสวย ไม่ใช่ว่าเก็บตัวคูณนะครับบางทีนะผมเคยเล่นมากันตัวคูณ30แม่งไม่จ่ายให้เลยนะครับไม่รู้จะมาทำไมเยอะแยะนะครับ โอ้ยตัวคูณโอ้โหตุ๊ดคูณ20ทุกคน38,000เฮียไปต่อ <laughs> เฮ้ย38,000 38,800อ่ะ อึ้ง 5,600เฮ้ยอึ้งก่อนตอนนี้อึ้งก่อนอ่ะเหมือนสาวถ้ำเลยเว้ย มาช็อตเดียวคือเป็นหมื่นอ่ะ อันนี้หนักกว่าอีกก็30,000เมื่อกี้ ดูมันทำ โอ้โหนี่หอ ไอโคมไฟแดงแถวแรกมานะทุกคนแม่ ถึงแสนแน่เมื่อกี้หาว่าโคมไฟโคมไฟสีแดงแถวแรกมา 47,000ทุกคน เฮ้ยซื้อไป55,000ทุกคน กำไรอ่ะ ดู 79,000เฮ้ยตัวคูณ8 3,200มาอีก 2,880 ไปเอไหลครับ 4,000 480คิวยังไหลอยู่อีก960เจมาเฮ้ยอะไรครับเนี่ย ปัดเศษเว้ยโอ้โห 8,400เฮ้ย 17,000ทุกคน อันนี้แตกนอกนะ มันแตกนอกนะมันไหลแล้วมันคอมโบให้เมื่อกี้ เฮ้ยยังมาอยู่อ่ะ เฮียจะปัดเศษนะจะปัดเศษเองนะ ทุกคน 95,000แล้ว อีก 5,000 ไม่ดีกว่าเดี๋ยวเราเก็บไว้ดีกว่าทุกคนอีก 5,000 เราไปลุ้นกับเกมต่อไปดีกว่านะครับ <laughs> อึ้งว่ะโอเคครับนะ EP ที่ 3 นะครับผมขอจบไว้เพียง 95,840 นะครับทุกคน 95,840 นะครับ EP ที่ 3 ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับกับ Lucky Neko นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้น EP ที่ 4 กันนะครับทุกคนผมว่าถึงแสนแน่นะกับเกมต่อไปเดี๋ยวไว้ติดตามกันนะครับทุกคน นะยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับนะ แล้วก็เข้ากลุ่มบุรธามนะครับลิงก์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับสามารถทักมาสอบถามข้อมูลพูดคุยกันก่อนได้เลยนะครับนะโอเคครับทุกคนคลิปนี้นะครับ EP ที่ 3 ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ EP ที่ 4 นะ โอเคครับขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ